เข้ามากันใหม่ๆอีกแล้วนะคะสำหรับรถปีใหม่ค่ะคันนี้นะคะหนูบอกเลยว่าใหม่มากนะคะเพราะเป็นปี หกหก นะเป็นสิบล้อหัวลาก ISUZU GXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะคะนี่นะคะเดี๋ยวมาดูโฉมหน้าของน้องเขากันนะคะนี่เลยโฉมหน้าใหม่ๆแบบนี้นะคะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวยางกันเลยดีกว่านี่นะคะบอกเลยว่ายางใหม่ทั้งคันนะคะพี่ล่องลึกๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะคะเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะพี่ขาหนูรีบลงมารีวิวให้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าอยากให้เห็นสภาพกันก่อนเลยนะคะพี่ขาก่อนที่เราจะล้างทำความสะอาดให้เนี่ยก็สวยแบบนี้แล้วถ้าล้างนะหนูบอกเลยว่าสวยยิ่งกว่านะคะตัวนี้นะคะเป็นแบบสิบน็อตนะคะพี่ขารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะส่วนเครื่องยนต์ของเขานะคะพี่ขานี่เลยนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะแรงบิดสูงสุดของเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะพี่ขาสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่บังโคลนของเขานะคะยังเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่ขาหนูเดินดูรอบๆแล้วสวยมากๆคันนี้นะคะยางหนูบอกเลยว่าเต็มทุกเส้นนะคะเหลือแค่ล้างทำความสะอาดก็คือกริบนะคะพี่แล้วยังมีล้ออะไหล่แถมมาให้ด้วยนะคะนี่เลยเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะคะพี่ขาอยากดูข้างในกันไหมหนูแบบอยากดูข้างในมากเลยว่ามันจะใหม่แค่ไหนไปเลยค่ะตามไปดูกัน นี่นะคะเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยค่ะพี่ขานี่ดูข้างบนนะคะสะอาดมากๆเลยนะคะพี่ใหม่ๆเลยนะคะดูคอนโซลข้างหน้าก่อนนี่นะคะแอร์เย็นฉ่ำคันนี้นะคะแล้วแล้วไมล์คันนี้นะคะน้อยมากๆ สี่พันหกร้อย เท่านั้นค่ะแล้วเบาะนะคะยังเป็นเบาะลมอีกด้วยนะคะพี่ขานี่นะคะคลัตช์ของรถคันนี้นะคะก็เป็นคลัตช์แห้งแผ่นเดียวเหมือนกันนะคะแล้วก็ระบบเบรกก็เป็น full air brake ค่ะพี่ขาเช่นเดียวกันเช่นเดิมเลยนะคะข้างหน้าก็กว้างขวางนะคะสามารถนอนได้แล้วก็สามารถวางน้ำได้นะคะคือครบคันมากๆเลยคันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสวยไหมคะหนูบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเลยนะคะพี่คะหนูขอเปิดราคาเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวจะเด้งไว้ข้างบนนี้นะคะแล้วถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์นี้นะ และถ้ามาจองกับเราหน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลยนะคะและอย่าลืมนะคะรถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม เท่านั้นนะคะฝากไว้ด้วยนะ